ครับข้อต่อมานะครับ ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับก็ถามว่านะครับ เชือกเส้นหนึ่งขึงตึง โดยปล่อยข้างหนึ่งตึงอยู่กับที่ อีกปลายด้านหนึ่งอยู่กับเครื่องสั่นสะเทือน ที่จุดหนึ่งบนเชือกที่เฟสเปลี่ยนไป สองร้อยสี่สิบ องศา ทุกๆ สาม วินาที จงหาว่าเครื่องสั่นสะเทือนนี้มีความถี่ในการสั่นเท่าใดในหน่วยเฮิรตซ์นะครับ ก็วิธีทำนะครับ ก็จากโจทย์นะครับ ก็คือสิ่งแรกที่เขาบอกมานะครับ ก็คือจำนวนของเฟสที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือเดลต้าฟรีนะครับ เดลต้าฟรีเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ องศานะครับ ทีนี้ในทุกๆช่วง สาม วิ ตัวนี้คือเขาให้เดลต้า t มานะครับ ก็คือเท่ากับ สาม วินาทีนะครับ ทีนี้เขาให้หานะครับ จงหาว่าเครื่องสั่นสะเทือนนี้มีความถี่ ก็คือเขาให้หา F นะครับ เท่ากับเท่าใดนะครับ ในหน่วยเฮิรตซ์นะครับ ทีนี้เราก็มาหาจาก จากสูตรนะครับ ก็คือ เดลต้าฟรีเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คูณอยู่กับ F คูณอยู่กับเดลต้า T นะครับ เราก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เดลต้าฟรีก็คือ สองร้อยสี่สิบ องศาเท่ากับ สามร้อยหกสิบ F เขาให้หาก็ติดไว้เหมือนเดิมนะครับ คูณอยู่กับเดลต้า T ก็คือ สาม นะครับ คือคูณอยู่กับ สาม นะครับ ฉะนั้น F ของเรา เราก็ย้ายข้างหานะครับ เราจะได้ F เท่ากับ เราก็ย้าย ก็คือ เราจะย้าย สามร้อยหกสิบ องศากับ สาม นะครับ ไปหาร สองร้อยสี่สิบ นะครับ เราก็จะได้ เราจะเอาตรงนี้คูณกันออกมาก่อนนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ข้างบนก็ อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้น สองร้อยสี่สิบ หาร หนึ่งพันแปดสิบ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองสอง เฮิรตซ์นะครับ ข้อนี้ตอบข้อที่ สอง นะครับ ความถี่ของเราก็คือ ศูนย์จุดสองสอง เฮิรตซ์นะครับ